ไม่อ่านไลน์กลุ่มหนึ่ง
ใส่เสื้อกองเหมือนกัน
เนี่ยอุ๊ย แอน ชิลีใส่เสื้อกอง
อุ้ยฟิลเตอร์แรงมาก
เออตาบวม เพราะว่าเมื่อคืนเรานอนอิ่มเกินไป
อือหือ
อือหือ
เสื้อกรองเหมือนกัน
อืมเท่อะเนาะชิคชิคอะเนาะเราเป็นคนชิคชิค
อืม
เขาบอกว่าพี่เมรินสวยมาก
ใช่พี่สาว
อืมน่ารักจังเลยอ่ะแอน ชิลี
ขอบคุณค่ะ
ทำไมแอนเป็นคนน่ารักอ่ะ ถ้าพี่แอนถ้าแอนได้ top five อ่ะแอนแบ่งเงินรางวัลให้มิมีนะ
ถ้าได้หนึ่งแบ่ง
เออถ้าถ้าถ้าที่หนึ่งแบ่งใช่ไหม ขอสามพัน <laughs> เออ งงมากสวยมาก
อุ้ยฟิลเตอร์ดีตลกมากเลยอะ
เห็นไหมทุกคน ทุกคนแบบว่าบัฟมากเลย แอน ชิลีไม่ร้อนเหรอ
ร้อนร้อนมาก
เดี๋ยวขอเข้าไปด้านในก่อนนะ น่าจะไม่
อืม